รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวคุณศุภมาสอิสระภักดีนะ ได้มีการสั่งมหาวิทยาลัยสยามให้แถลงผลสอบ นะคอร์สอบรมอาสาตำรวจจีนโดยด่วน
อืม
นะแล้วก็ปลัดอวก็ระบุว่ามหาวิทยาลัยทำหนังสือชี้แจงแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเนี่ยก็แถลงแล้วเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไปตามคำสั่งของรัฐมนตรีที่สั่งการให้จัดการเรื่องนี้โดยเร็วเพราะว่าสังคมเนี่ย มีความสงสัย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นรอดูหลังจากนี้ว่าดำเนินคดีใครบ้างทีนี้
อืม
นะดร.ลี่จางเนี่ยนะโดนไหม
ค่ะ อืม
นะแล้วมีใครที่เป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยอีก
ค่ะ
แล้วคนภายนอกอ่ะนะท่านจะดำเนินคดีใครบ้าง นะเช่นเดียวกันกับหน่วยงานตำรวจ นะลงโทษทางวินัยเบื้องต้นแล้วแล้วจะมีการสอบสวนเอาผิดความจริงจะปรากฏอย่างไรต่อนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็รอดูเมื่อเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยก็ขยับนะเข้าไปตรวจสอบ นะ